ถ้าเรารู้แล้วมันไม่ทำให้อะไรดีขึ้น สู้เราไม่รู้ดีกว่านะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้เป็นอะไรไงลินลินต่างหาก ที่เจ็บทั้งตัวแล้วก็มีอาการข้างเคียงทางสมองอีก ทุกคนกลัวว่าถ้าบอกลินเรื่องนี้มันจะทำให้อาการลินแย่ลงนะ
แต่เรารู้สึกว่า เราอยู่กับความไม่รู้แล้วมันแย่ยิ่งกว่านะ เราคิดว่าอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันเป็นเพราะเราพยายามนึก ให้ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนเราเครียด แล้วพอเราเครียดมันก็ทำให้เราเห็นภาพแล้วก็ได้ยินอะไรที่แปลกไป เอ๊ะ ว่าแต่ นอกจากนี้ยังมีเรื่องอะไรอีกไหม ที่พลปิดบังเรา?